สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ มีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามนะคะว่าทำยังไงบอนสีไม่มีสีนะคะ สีซีด แทงหลอดออกมาก็ไม่มีสีเลยค่ะแม่จิ๋มนะคะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมทำวิธีนี้รับรองนะคะ มีสีสวยสดใสบอนสีสวยๆกันทุกคนเลยค่ะ วิธีไหนทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว สีสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ใบเล็กๆนะคะ ก็สีเข้มสวยสดใสไม่หมองค่ะ ทำให้บอนสีนะคะ โตเร็วมากๆค่ะ มีหลายใบ ใบไม่ยุบต้นแข็งแรงค่ะ กัดสีเต็มใบ ก้านอวบใบใหญ่สีสวยโตเร็วทันใจ แต่ก็เป็นพุ่มใหญ่จ้า มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทำให้บอนสีของเราสีสวยสดใสนะคะโตแข็งแรงคือใบมะขามค่ะคุณผู้ชม ใบมะขามจะทำให้ดินนะคะ เป็นกรดนิดๆนะคะ เราใช้ผสมดินปลูกก็ดีนะคะตั้งแต่เริ่มแรกแต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ผสมดินปลูกนะคะ วันนี้เราก็มาทำเป็นปุ๋ยแทนค่ะ โดยที่ไม่ต้องหมักนะคะ มาเร่งสีนะคะ กัดสีบอนสีให้สวยๆ สีสดใสเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ ใช้มูลวัวเก่านะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นปุ๋ยคอกหมักก็ดีนะคะ ในนี้เขาจะมีสารอาหารครบเลย ทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสีโบรอนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ของพืชทุกชนิดเลยนะคะ บอนสีของเราก็จะได้ต้นใหญ่ๆอวบๆ แล้วสีสันนะคะก็จะมาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำปุ๋ยแห้งใช้เองแบบง่ายๆค่ะ มาดูวิธีการทำปุ๋ยง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็เทใบมะขามนะคะ1ส่วนค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ อีก1ส่วนเอาเท่าๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างละ1ส่วน กะกะเอาก็ได้นะคะ ควรเป็นปุ๋ยคอกเก่านะคะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยหมักก็ดีค่ะ แล้วถ้าไม่มีปุ๋ยคอกมูลวัวทำยังไงคะนะคะ ใช้มูลไส้เดือนได้ค่ะ แม่จิ๋มใช้แต่ใบมะขามนี่แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สีสันบอนสีแม่จิ๋มนะก็สวยทุกต้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะคะ อาจจะเห็นผลช้าแต่ว่าเห็นผลระยะยาวค่ะ เป็นการทำปุ๋ยเร่งสีนะคะ คุณผู้ชมแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีใบมะขามผสมดินปลูกตั้งแต่ครั้งแรกเลยยิ่งดีใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม ใช้สูตรนี้นะคะ ทุกๆ7วัน หรืออย่างน้อยทุกๆ15วันค่ะ ว้าว สหัสเดชะค่ะคุณผู้ชม สีขาวนวลตานะคะ สีเขียวก็ชัดเจนนะคะ ลวดลายนี้เด่นชัดมากๆ ลำต้นแข็งแรงค่ะ ตั้งตรงเลยนะคะ เป็นพุ่มสวยอีกต่างหากนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ใช้สูตรนี้นะคะ โรยในกระถางเลยค่ะ 1กำมือเลยค่ะคุณผู้ชม กะกะเอาก็ได้นะคะ เนี่ยใส่ไปเลยนะคะ พอเขาย่อยสลาย พอเรารดน้ำทุกวัน ใบมะขาม ปุ๋ยคอกมูลวัวย่อยสลายนะคะ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยค่ะ ต้นก็ยิ่งจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็แตกกอเป็นพุ่มสวย มีหลอดนะคะ ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ใบก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ และช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ซึ่งจำเป็นมากๆนั่นคือถาดรองจานรองค่ะ คุณผู้ชมต้องเติมน้ำให้เต็มแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ใช้จานรองแบบนี้ ใช้เป็นกระมังหรือว่าเป็นถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าใส่น้ำเยอะมากนะคะ เกิน1นิ้ว เพราะว่าอาจจะทำให้บอนสีรากเน่าได้ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้ไม่เป็นไรไม่มีผลอันตรายต่อต้นไม้ของเราค่ะยังมีประโยชน์อีกนะคะ ก็คือไม่ทำให้บอนสีของเราพักหัวยุบตัวด้วยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์คค่ะจำได้ไหมคะกระถางนี้ที่แม่จิ๋มเพิ่งพาปลูกไปนะคะ ไม่กี่วันเองตอนนี้นะคะ ใบใหญ่มาก แม่จิ๋มใช้ใบมะขามนะคะ ผสมดินปลูกด้วยทุกครั้งนะคะ แทงหลอดมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ หลอดใหม่ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ไปดูคลิปได้เนาะกระถางเนี้ยที่เราทำไปมีส่วนผสมของดินอะไรนะคะ ถ้าเราผสมดินดีตั้งแต่ครั้งแรกนะนี่เขาจะโตเร็วเห็นไหมก้านยาวสูงแบบนี้เลยนะคะ ใบก็ใหญ่ค่ะ หลอดใหม่นะคะ มีสีสันตั้งแต่อยู่ด้านในเลยนะคะ ใบเล็กๆ กระถางนี้นะคะ เราเพิ่งปลูกไปผสมใบมะขามปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เราจะยังไม่ใส่ค่ะ รอให้สัก 10-15 วันเราค่อยมาเติมนะคะ แล้วใส่ต้นอื่นได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะนี่เสน่ห์จันโกเมนแม่จิ๋มใบใหญ่มากโตเร็วมากๆนะคะ ต้นอวบค่ะ นี่เราก็ ใส่ในกระถางเลยจ้า ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ต้นไหนไม่โตไม่แข็งแรง ใบไม่เขียวงาม ไม่มีสีสันนะคะ สีซีดๆใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ตอนแม่กุสุมาค่ะคุณผู้ชมว้าวกระถางนี้นะคะเป็นพุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ แทงหลอดออกตลอดเลยนะคะ ไม่มีการยุบตัวค่ะ แต่เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินั่นคือใบเก่านะคะ เมื่อเขาอยู่นานแล้วนะคะเขาก็จะเริ่มโรยราแล้วก็ทิ้งใบ คุณผู้ชมไม่ต้องเสียดายเด็ดทิ้งเลยค่ะ ใบไหนนะคะที่แบบว่าเริ่มที่จะโรยแล้วที่จะทิ้งใบแล้วก็เด็ดเลยค่ะคุณผู้ชมใช้กรรไกรก็ได้แต่ว่าแม่จิ๋มชินแล้วนะคะ คือเด็ดเลย ให้ใบใหม่เขาแทงขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเราใช้บำรุง เราดูแลดีอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีหลอดใหม่ขึ้นมาทดแทนแบบเนี้ย ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งนะคะ ใบใหม่เขาก็จะโผล่ขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันแน่นมาก <laughs> แต่แม่กุสุมานะคะ ต้องเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ ถึงจะสวยจ้า ใบใหม่เขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นใบเก่าๆนะคะ เริ่มที่จะเหลืองแล้วเงี้ย คือมันไม่ได้เกิดจากโรคหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นธรรมชาติของบอนสีนะคะ เขาแก่นะคะ มันก็จะเริ่มทิ้งใบเนาะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สวยละ เป็นการกระตุ้นด้วยนะคะ ให้ใบใหม่โผล่ขึ้นมา ก็จะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยจ้า ใส่ปุ๋ยบำรุงสักหน่อยนึงนะคะ ให้ต้นแข็งแรง สีสันชัดเจน สดใสค่ะ หนึ่งกำมือแบบนี้ได้เลยนะคะ โรยเลยค่ะ มันจะทำให้บอนสีของเรานะคะ แข็งแรงแล้วก็แทงหลอดเยอะที่สำคัญทำให้สีสวยด้วยค่ะ เราไม่ต้องกัดสีให้ยุ่งยากเลยนะคะ อย่างน้อยนะคะ เดือนละ1 ครั้งก็ยังดีค่ะ คุณผู้ชมเลี้ยงไว้ในร่มนะคะ สีเขาจะซีดนะไม่สดใสนะ แต่ถ้ามีแดดรำไรโดยเฉพาะแดดครึ่งเช้านะคะ จะทำให้บอนสีของเราค่ะ สีสดใส สีเข้มสวยค่ะ เวลาเราให้ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกนะคะคุณผู้ชมควรที่จะรดน้ำตามทันทีนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเป็นตัวละลาย ให้ปุ๋ยลงไปสู่ราก ต้นไม้ของเราก็จะได้ดูดสารอาหารนะคะ ไปใช้ได้เร็วแล้วก็ได้เห็นผลไวค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะคะบำรุงบอนสีของเราจะได้มีสีสวยๆต้นแข็งแรงกอใหญ่ๆจ้า คุณผู้ชมเคล็ดลับนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่ทราบไม่รู้นะคะ พอรู้แล้วก็รีบจัดการเลยค่ะ จะได้มีบอนสีสีสวยๆสีสดใส สุขภาพดีต้นแข็งแรงแต่กอเป็นพุ่มเลยค่ะแม่จิ๋มมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ